มาถึงแล้วนะคะ ร้านคาเฟ่ Red Temp Coffee ที่บางแสนนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะคะ Journey by PopNan ค่ะ
วันนี้เรามากันที่ไหนครับ
นี่เรามากันที่ Red Temp Cafe นะคะ อยู่ตรงแถวเขาสามมุกนะคะ นี่นะคะป้ายนี่ เป็นร้านนะคะ แถวเขาสามมุกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ ร้านคาเฟ่ Red Temp นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะ ด้านริมหาดนะคะนี่นะคะโอ้แสงยามเย็นนะคะ นี่ไหนแสงได้ไหม
มุมนี้ยังได้อยู่ไหม
นี่แสงอ่ะเนี่ยเราดูวิวกันนี่ด้านข้างอ่าเดี๋ยวดูกันก่อนนะคะ เพื่อนๆก็จอดรถได้ริมๆเลยนะคะเห็นนะคะ อันนี้เป็นวิวบรรยากาศรอบๆนะคะ เป็นร้านที่ติดทะเลเลยนะคะ ดูอ่ะดูบรรยากาศกัน
บริเวณตรงนี้คือจุดชมวิวนะคะ อยู่ตรงถนนเขาสามมุขค่ะ เราก็จะมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันได้นะคะ คลิปนี้พวกเราถ่ายทำตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนนะคะบนหอคอยที่ร้านกาแฟนี้ เพื่อนๆสามารถขึ้นไปชมวิวดูวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้เลยนะคะ ไปชมบรรยากาศในร้านคาเฟ่กันค่ะเมื่อเลือกเมนูได้แล้วนะคะ ก็จะมีที่นั่งนะคะ ทั้งโซนแอร์แล้วก็โซน outdoor นะคะ เราก็จะเลือกนั่งมุมนี้กันนะคะ เพราะมันจะชิลนะคะ ริมทะเลด้วย แล้วก็ได้ดูพระอาทิตย์ตกด้วยนะคะ วันนี้เรามาลองชาเขียวมัทฉะกันนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ลองดูนะ แต่สีสันดูน่าทานมากเลยค่ะ อืม โอ้ รสชาติดีเลยค่ะ ชาเขียวเข้มนะคะ เข้มแบบมัทฉะหอมละมุนเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองอีกที อืม โอ้โห ต้องมาลองชิมกันดูนะคะ อ้าว แล้วคุณป๊อทำอะไรนะ สงสัยจะโทรหาสาวๆ ให้มาดู อ่ะ เพื่อนๆลองมาชิมกันนะคะ หอมเข้มอร่อยมากค่ะ เออ คุณป๊อปครับ คุณป๊อปทะเลอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้น แอบมองสาวใช่ไหมครับ สไตล์แบบนี้ใช่ไหม ทำเนียนนะครับ ทำเนียน ให้มาดูวิวทะเลนะครับ <laughs> ดูพระอาทิตย์ตกนะครับ เดี๋ยวเราจะดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ ทุกๆคน กำลังรอชมอยู่นะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อ่ะ คุณป๊อปได้เวลา เดี๋ยวต้องถ่ายรูปกันแล้วนะครับ เราจะต้องเก็บภาพกันสักหน่อยนะครับ วิวสวยๆแบบนี้ เอา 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 ไปลุกลุกลุก ดูสิ หามุมสิ อ่ะ เดี๋ยวนายแบบเรานะครับ เตรียมตัวนะครับ อ่ะ ถ่ายแบบก่อนครับ เอาท่าไหนสักท่าหนึ่งนะครับ
ค่ะริมทะเลนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินเลยนะคะ ไกลแล้วค่ะ ดูดูสวยไหมคะ สวยมากเลยนะคะ แสง แสงยามเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะ รอบๆนะคะ แสง แสงสวยมากเลยค่ะ
แสงสวยจนบรรยายไม่ถูกเลยค่ะ พระอาทิตย์ตกแล้วก็ยังขึ้นใหม่ทุกๆวันนะคะ พวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนสู้ๆไปด้วยกันค่ะ รับลาเต้ร้อนๆสักถ้วยไหมคะ ขอบคุณผู้ร่วมทริปป้าแดงและหลานด้าด้วยนะคะ ร้านนี้มีมุมถ่ายรูปหลายจุดมากนะคะ เราเลยรวมภาพนิ่งมาให้ชมกันค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ที่ช่องของเรา Journey by PopNan ค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ